ข้อมูลจากแอปพลิเคชันเช็คฝุ่นตรวจพบว่า 21 จังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีค่าฝุ่นเกินค่ามาตรฐานในระดับสีแดงคืออยู่ในระดับมีผลกระทบต่อสุขภาพและระบบทางเดินหายใจโดยจังหวัดที่มีค่าฝุ่นสูงสุดได้แก่จังหวัดเชียงราย 210 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร จังหวัดเชียงใหม่ 206 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร จังหวัดแม่ฮ่องสอน 190 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และอีก 17 จังหวัดอยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพสำหรับพื้นที่กรุงเทพมหานครค่าฝุ่นไม่เกินมาตรฐานในทุกพื้นที่ คุณภาพอากาศอยู่ในเกณฑ์ดีมากทั้งนี้แอปพลิเคชันเช็คค่าฝุ่นคาดการณ์ว่าปริมาณฝุ่น PM 2.5 ในอีก 3 ชั่วโมงข้างหน้าหลายพื้นที่ค่าฝุ่นยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นางสาวเกณิกาอุ่นจิตรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่านายกรัฐมนตรีเป็นห่วงประชาชนที่เสี่ยงภาวะฮีสโตรกซึ่งอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้จึงขอให้กลุ่มเสี่ยงทั้งเด็กเล็กหญิงตั้งครรภ์ผู้สูงอายุและผู้มีโรคประจำตัวอยู่ในที่อากาศถ่ายเทสะดวกเลี่ยงอยู่กลางแจ้งนานๆส่วนคนทำงานกลางแจ้งให้สลับเข้าที่ร่มเป็นระยะสำหรับโรคลมร้อนหรือฮีสโตรกเกิดจากสภาวะที่ร่างกายร้อนจัดส่งผลกระทบต่อระบบต่างๆในร่างกายจึงขอแนะนำให้ประชาชนดูแลสุขภาพสวมใส่เสื้อผ้าสีอ่อนหลีกเลี่ยงการอยู่กลางแดดและทำกิจกรรมที่ต้องออกแรงกลางแจ้งเป็นเวลานานดื่มน้ำให้มากกว่าปกติหากพบผู้ที่กำลังเกิดอาการฮีสโตรกสามารถปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้ด้วยการรีบนำผู้ป่วยเข้าที่ร่มหรือที่ที่มีอากาศถ่ายเทจัดร่างกายให้ผู้ป่วยนอนราบคลายเสื้อผ้าออกให้พอหลวมและใช้ผ้าชุบน้ำเย็นเช็ดตามร่างกายและสามารถโทรแจ้งได้ที่สายด่วน 1669 ทันที